การบ้านวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะหนังสือวิชาพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่14ค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่14นะคะตัว N ค่ะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่า วงกลมล้อมรอบตัวอักษร ที่ถูกต้องและเขียนตามรอยประนะคะค่ะตัวนี้คือตัว N โนตจมูก N เนตรังนกนะคะ ค่ะเด็กๆดูนะคะลูกในตัวพิมพ์ใหญ่นี้นะคะ จะมีตัว N พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว N พิมพ์เล็กอยู่ด้านในนะคะให้เด็กๆหาแล้วก็วงกลมล้อมรอบตัวอักษรนะคะค่ะมีด้วยกันทั้งหมด6ตัวนะคะลูก ค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะมีตัวไหนบ้างเอ่ย อ้าวตัวที่1เด็กๆวงกลมเลยนะคะอันนี้คือตัว N พิมพ์ใหญ่นะคะลูก ค่ะ เด็กๆหาให้ครบนะคะลูก หาให้ครบทั้งหมด6ตัวนะคะจะมีตัว N พิมพ์ใหญ่ ตัว N พิมพ์เล็กนะคะอยู่ในตัว N พิมพ์ใหญ่นี้นะคะลูก ค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะ ค่ะเราเริ่มจากตัว N พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะลูก ลากเส้นตรงจากข้างบนลงมาด้านล่างนะคะเส้นที่1ค่ะ เส้นที่1นะคะ ต่อไปเส้นที่2ลากเส้นเฉียง จากบนซ้ายลงมาล่างขวานะคะ ค่ะต่อไปเส้นที่3ลากจาก ด้านบนลงมาด้านล่างลากเส้นตรงลงมาเลยนะคะลูก ค่ะเด็กๆลากตามทิศทางของลูกศรนี้นะคะลูก ค่ะ เราก็จะได้ตัว N พิมพ์ใหญ่นะคะค่ะต่อไปเราไปดูตัว N พิมพ์เล็กกันนะคะ ค่ะ เริ่มจากจุดด้านบนตรงนี้เลยนะคะลูกลากเส้นตรงลงมาค่ะ เส้นที่1ต่อไปเส้นที่2ลากเส้นโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงจากข้างบนลงมาด้านล่างอย่างนี้ค่ะ ค่ะเราก็จะได้ตัว N พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูตัว O กันค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าตัว O นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบตัวอักษรที่ถูกต้องและเขียนตามรอยประนะคะค่ะหน้านี้คือตัว O พิมพ์ใหญ่นะคะลูกอันนี้คือตัว O พิมพ์ใหญ่ ในตัว O พิมพ์ใหญ่ก็จะมีตัว O พิมพ์ใหญ่ตัว O พิมพ์เล็กอยู่ด้านในนะคะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบ ตัวอักษร O พิมพ์ใหญ่แล้วก็ O พิมพ์เล็กมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะคะลูก ค่ะเด็กๆวงกลมนะคะค่ะ หากให้เรามองเห็นชัดขึ้นนะคะลูกมองเห็นง่ายขึ้น เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้วเด็กๆสามารถ เอาสีอ่อนๆนะคะระบายในวงกลมก็ได้นะคะลูก ค่ะเวลาเด็กๆวงกลมหาตัว O พิมพ์ใหญ่แล้วตัว O พิมพ์เล็กนะคะลูก เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะตัว Q คล้ายๆตัว O ไหมคะ คล้ายกันแต่มันจะมีขีดอยู่นะคะลูกเพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตให้ดีนะคะค่ะต่อไปเราไปฝึกเขียนตัว O พิมพ์ใหญ่กันนะคะอันนี้คือตัว O พิมพ์ใหญ่ ตัว O พิมพ์เล็ก ค่ะเราไปเขียนตัว O พิมพ์ใหญ่กันค่ะลูก ค่ะ O พิมพ์ใหญ่นะคะจะเป็นรูปกลมๆนะคะลูก ค่ะเด็กๆก็เริ่มเขียนเลยนะคะลากเส้นตามรอยประนะคะลูก อย่าให้ออกนอกเส้นรอยประนะคะ ค่ะเราก็จะได้ตัว O พิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูตัว O พิมพ์เล็กกันนะคะ O พิมพ์เล็กจะเป็นรูปวงรีๆหน่อยนะคะลูกเด็กๆก็เริ่มเขียนเลยนะคะลากเส้นตามรอยประนะคะลูก ค่ะเด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะค่ะต่อไปเราไปดูเล่มถัดไปกันค่ะลูก